ชัดเจนว่ายังไม่ชัดเจนแอฟ ทักษอร เคลียร์สเตตัสโสดจริงไหม อุ่นหัวใจ ลูกไฟเขียว เนื้อหอมแถมคิวแน่นเอียดเลยล่ะค่ะสำหรับคุณแม่สุดสตรอง แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ เรียกว่างานแน่นด้านหน้าเข้ามาหาแบบรัวๆ ส่วนเรื่องหัวใจก็ไม่แพ้กัน โดนพิธีกรตัวพ่ออย่างหนุ่มกรรชัยนั้นแซวยับว่าหนุ่มๆรุมจีบ ซึ่งงานนี้สาวแอฟนั้นก็โดนถามว่าตอนนี้มีใครพิเศษแล้วหรือยัง โดยเจ้าตัวก็ตอบประเด็นนี้ว่าที่โดนแซวบางทีถามจนเริ่มงง เจ้าตัวก็งงตกลงไปทำอะไรตอนไหน บางเทปก็โดนแซวว่าเป็นเด็กกว่า บางเทปก็บอกว่าตอนนี้แห้งมากเลย ก็เลยงงตกลงจะแห้งหรือจะไม่แห้ง แต่สรุปว่าแฮปปี้ค่ะ ไม่มีอะไรโสดค่ะโสด นักข่าวสอบถามว่าทุกวันนี้มีคนเข้ามาจีบไหม เท่าที่รู้ไม่มีนะ ถามว่าอยากมีไหม ทุกวันนี้ก็แฮปปี้ดีอยู่แล้วค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันถึงวันนั้นก็มีเองค่ะ มีแต่คนลุ้นให้กำลังใจ ก็แสดงว่าทุกคนไฟเขียวอย่างน้อยก็อุ่นใจว่าวันหนึ่งถ้าจะมีก็ไม่มีใครว่าอะไรใช่ไหมคะ หลายคนบอกอยากให้แม่แอฟมีคนช่วยดูแลก็ขอบคุณมากๆนะคะ เวลาอ่านคอมเมนต์ก็รู้สึกเป็นกำลังใจค่ะ มีคนเป็นห่วงเราอยากให้เรามีเพื่อนคู่คิด peamai แซวด้วย เขาก็ไม่ได้แซวหรอก เขาเชียร์ เขาชอบ เขาก็เข้าใจว่าบางทีอยากให้หม่ามี้มีแฟน หมายถึงมีเพื่อนมีอะไรให้คุณแม่กระชุ่มกระชวย เขาก็พูดตามประสาเด็กๆน่ารัก อยากเห็นหม่ามี้มีโมเมนต์แบบเขินบ้างอะไรบ้าง ว่าแบบหม่ามี้จะได้มีเพื่อน แม่จะได้แฮปปี้ ไม่อยากให้แม่เหงา แต่มีลูกนี่ก็ไม่เหงาเลยก็อยากมีโมเมนต์เหงาบ้างนะ เพราะลูกไม่เคยเงียบเลย นักข่าวก็ได้ถามว่าตกลงแม่แอฟนั้นโสดหรือไม่โสด แม่อยากให้พาดหัวว่ายังไง เป็นคำถามที่ยากนะเนี่ย ชัดเจนว่ายังไม่ชัดเจน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ